สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม yulgang นะครับ แล้วก็ใครที่มาติดตามใหม่ทุกคนนะครับ ใครมีคำแนะนำดีๆก็ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลประมาณ หกสิบห้า หกสิบหก นะครับ ทั้ง สี่ ห้า หก ตัวนะครับ คลิปนี้ จะให้ดูนะครับ ความ เกลือของการฟาร์มนะครับ คือผมฟาร์มตั้งแต่ หกโมงเย็นยัน หกโมงเช้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมได้อะไรมาบ้างครับ ดูครับ นี่คือตัวนินจาของผมครับ ผมได้ดาบอะไรเนี่ย เอ่อ ได้กระบี่มังกรดำนะครับ ของ อาชีพฮาริน มาหนึ่งชิ้นนะครับ นอกนั้นหินเน่าหมดเลยครับ โอ้โห นี่คือแบบ ค่อนข้างแย่นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยววาร์ปกลับไป เก็บที่เมืองวังเย็นหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวไปขอซื้อนี่ก่อน เดี๋ยวไปตรวจสอบราคา ถ้าได้เป็นของ top ก็น่าจะดีนะครับ ไม่รู้ top หรือเปล่า แต่ว่าดูราคาก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดพวกพวกของ top top นี้ต้องราคาประมาณ ห้าล้านของคลาสสาม เดี๋ยวนะ เนี่ย ยืนเนี่ย ทำไงอะ่ะ ผมจะกดไงอะ่ะ ไม่ให้ออกเลยอะ่ะ โอ้ เซตอะไรกันเนี่ย มายืนอะไรใกล้ขนาดนี้ โอ้ย ตาย เออ อ่า โอเค ขายได้ละ อ้าว ห้าล้านของ top เว้ย ดูเน่ามากนะฮะ เฮ้ย จมวิชา ยี่สิบ เอาไว้ใส่ของกากๆ โอ้ ได้โอเค ชุด เจ็ดสิบ อันนี้ของอาชีพแมยูจินเก็บไว้ให้เพื่อนทีมงานเรา ค่าชีวิต ห้าสิบ ค่าชีวิตพลังปาน ค่าชีวิต สี่สิบห้า ดูครับ คือถ้าได้หินดีๆก็ยังว่าไปอย่างนะครับ ดู อันนี้เก็บไว้ หิน yulgang เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ค่าชีวิต โอ้ โคตรเกลือ อ่ะ ซื้อยาไปด้วยสัก ร้อยขวด โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไปฝากคลังก่อน เดี๋ยวให้ดูตัวอื่น <laughs> โคตรเกลือตัวนินจา โอ้โห เนี่ย อันนี้ของที่ได้มาเก็บไว้ เก็บไว้ คือฟาร์มไป สิบสอง ชั่วโมงนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมฟาร์มสักเลเวลประมาณ สี่สิบ กว่าเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าของมันได้เยอะอยู่นะฮะ แต่ว่า พอเนี่ยมาที่ฟาร์มวังเย็นทะเลเหนือ หรือว่ามันเป็นการปรับ patch ของเกม อันนี้ไม่รู้นะครับ ทำไมดูแล้วว่าของมันได้น้อยขนาดนี้นะครับ โอ้ คนก็ป่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย คนก็มาฟาร์มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ทีมงานเรา โอเค ตีต่อ คราวนี้เดี๋ยวมาดูตัว ตัวดาบผมแล้วกันนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนให้เป็นดาบแล้วกันนะฮะ ตัวดาบโอเค อันนี้เป็นตัวดาบละ ค่อนข้างง่ายอยู่ใช้โปรแกรมนี้อันหน้าจอ ดูครับ ดาบของที่ได้มีแค่นี้นะฮะ โอ้โห คือได้น้อยมากจริงครับ ได้น้อยจริง <laughs> ก่อนหน้านี้ ความจริงไปตีที่ชินมู ผมว่าผมยังได้ลุ้นแบบว่าลุ้นของที่มันยังยังโอเคกว่านี้อยู่นะฮะ ดูอะไรเนี่ย เอาชุดนินจาเจ็ดสิบ อันนี้อะไรรองเท้า โอเค ถ้าเป็นสายธรรมะเก็บไว้ โอ้ ดูหิน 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 แต่ดีหน่อยนะครับ หินมันสังเกตได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าหินไหน top top มันจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้ารอง top ก็เป็นสีฟ้าคาดดูอยู่นะครับ ก็โอเคอยู่แบบนี้นะฮะ เลือดเหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือสองร้อยกระปุก เติมโสมให้แล้วกันนะครับ ได้อีกสามร้อย <laughs> ไม่น่าเชื่อว่านี่คือการฟาร์ม สิบสองชั่วโมง ความจริงมันต้องได้หินมากกว่านี้อยู่ ดูครับหิน <laughs> เออ อ่ะ โอเค ไป ไปตีต่อ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวนะฮะ เดี๋ยวเอาเอาดาบไปส่งในการเข้าตี้กันครับ เดี๋ยวให้ดูหมอ ตอนนี้ก็เริ่มขยับช้าแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำแนะนำดีๆ อ่า ในการเก็บเลเวลก็แนะนำเข้ามาหน่อยนะครับ อ่า ตัวหมอ เดี๋ยวให้ดูตัวหมอ เดี๋ยวเปลี่ยนกันครับ อ่า โอเค นี่คือตัวหมอนะฮะ นี่ครับดู นี่คือของตัวหมอครับ มีเงินติดตัว สิบเก้า เอ็ม แล้วก็ได้ชุดมาเนี่ย แค่นี้ โอ้ ตายแบบนี้ แบบนี้ยิ่งฟาร์มยิ่งจนนะฮะ <laughs> นี่เกมตั้งใจไม่ให้คนแบบว่าไม่ได้ของหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ดูแล้วยิ่งฟาร์มเหมือนยิ่งจน <laughs> เออ เป็นไปได้นะครับ ไหนละเรา โอ้ เบื่อเนี่ย เบื่อพวกยืนเฝ้าอย่างเงี้ย ปรับให้ผมใหม่หน่อยเถอะ ผมมายืนเฝ้าแบบนี้ผมซื้อไม่ได้นะครับ อ๋อ ได้ชุด ดีหน่อยชุดมีราคานะครับ รองเท้าห้าหมื่น เฮ้ย ยันห้าเปอร์เหรอ เฮ้ย อันนี้โอเคนะเนี่ย ได้ยันห้าเปอร์นะฮะ อันหนึ่ง น่าจะ สามสิบ เอ็ม อยู่ไหม เออ ตัวนี้โอเคนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้พอไปได้นะครับ เพราะว่าได้ยันห้าเปอร์ เออ มันต้องอย่างนี้ดิ ให้มาบ้างนะครับ จะได้มีกำลังใจในการเวล ทั้งคืนได้ไม่ถึง ถ้าขายดีก็ได้ สามสิบ สี่สิบ เอ็ม อะ ยันห้าเปอร์ก็ สามสิบ เอ็ม อะ ผมตีไปให้สูงสุดน่าจะ สามสิบ เอ็ม เลยฮะ ซื้อไม่ได้อีกอะ ออกมาเถอะ <laughs> เออ ออกมาแล้ว <laughs> อันนี้เก็บก่อน โอ้ ยันห้าเปอร์ อ๋อ ยันห้าเปอร์ โอ้ แจ๋วอยู่ ได้ยันห้าเปอร์ อ่ะ โอเค ตัวนี้โอเคนะฮะ ยันห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บของก่อน เคลียร์ของให้โล่งคลังนะฮะ ไป เหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ดูตัวนินจา ไอ้ตัวนินจาดูไปแล้ว ตัวดาบตัวนินจา อ๋อ แมยูจิน เดี๋ยวมีตัวแมยูจินให้ดู เพราะว่า อ่า เครื่องนี้เล่นแมยูจินด้วย อีกจอหนึ่ง แมยูจินเดี๋ยวผมหาแมยูจินครับแมยูจิน อ่าโอเคนี่แมยูจิน เดี๋ยวขอเปลี่ยนจอกันนะฮะ แมยูจินเลเวลหกสิบสองอ่าโอเคปั๊บ นี่ครับของแมยูจินค่อนข้างที่จะจนเลยฮะนี่แมยูจินนี่ไม่ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะได้ของ ไม่มีของที่จะไปฝากได้เลย <laughs> อ่ะปล่อยไหล แมยูจินไม่เอาไปแล้วกันนะฮะ <laughs> โอ้โห ทั้งวันนะครับทั้งวันได้แค่นี้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอ้โหฟาร์ม ฟาร์มตั้งนานได้ของแค่นี้คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำแนะนำดีๆนะครับว่าไปฟาร์มที่ไหนได้ของดีก็ แนะนำเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ